สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ และก็น้องๆ หรือว่าผู้ที่ศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อรวยปราสาททิโกนะครับผม อ่าวันนี้นะครับผมผมจะพามานะครับผมพามาชมนะครับอ่าหัวเลสนะครับ หัวเลสรุ่นบูชาครูนะครับผมขนาด สอง บาทและ สี่ บาทนะครับผมที่เห็นด้านหน้าเลยนะครับผมจะเป็นหัวเลสขนาด สอง บาทและ สี่ บาทนะครับ ขนาด สอง บาทจะเป็นลงยาเขียวนะครับผมลงยาเขียวนะครับเป็นเนื้อกะไหล่ทองทั้งคู่นะครับผมส่วนหัวเลสสี่บาทนะครับผมจะเป็นลงยาน้ำเงินนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะให้ชมหัวเลสขนาดสองบาทก่อนนะครับ อืม เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับผม อ่านี่จะเป็น หัวเลสขนาดสองบาทนะครับ อ่าชุดหัวเลสผมเคยทำวิดีโอรีวิวไปแล้วนะครับรอบหนึ่งนะครับ แต่อันนี้นะครับผม เออผมได้เอาหัวเลสนะครับไปใส่กรอบนะครับเป็นกรอบทองสูตรนะครับพร้อมสายนะครับผมสายทองสูตรเหมือนกันนะครับผมเออเอามาทำเป็นเลสใส่ข้อมือได้นะครับผมหัวเลสนะครับหัวเลสสามารถ ทำมาเป็นเลสใส่ข้อมือได้นะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับผมราคาไม่แพงเลยนะครับ นี่หัวเลสก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าเคยทำวิดีโอรีวิวไปแล้วด้วยรอบหนึ่งนะครับผม อ่าหัวเลสเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ หัวเลสรุ่นนี้นะครับเหมือนที่ผมเคยพูดไปเมื่อวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับว่า จะสร้างขึ้นมานะครับผม ทำมาในรูปแบบเดียวกับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ สวยงามมากนะครับเป็นเนื้อกะไหล่ทองนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ อ่านี่จะเป็นด้านหลังนะครับตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นนิดนึงนะครับผมเพราะว่า เอ่อ กรอบกรอบของหัวเลสนะครับมันน่าจะบังไปนิดนึงนะครับอ่าตรงนี้ต่อโค้ดชัดเจนนะครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับบริเวณมุมนี้นะครับ เลขโค้ดเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับไอ้กรอบเลสด้านหลังมันบัง อ่าต้องขออภัยด้วยนะครับผม เอ่อเลขโค้ดต่อโค้ดชัดเจนนะครับ ใส่จริงๆมองผิวเผินนี่คือทองคำแท้ๆเลยนะครับผม ถ้ามองเผินๆนี่คือทองคำชัดๆเลยนะครับเออ เส้นนี้จะเป็นขนาดสองบาทนะครับ มาเดี๋ยวเราต่อเดี๋ยวเรามาดูขนาดสี่บาทนะผมเดี๋ยวเรามาดูขนาดสี่บาทกันบ้าง อ่านี่จะเป็นขนาดสี่บาทนะครับ สวยๆเลยนะพี่ สวยๆเลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับเป็นเนื้อกะไหล่ทองเหมือนกันนะครับผมป้ายแดงทั้งคู่นะครับหัวเลสป้ายแดงทั้งคู่นะครับไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ กรอบฝังเพชร ซี แซด ด้วยนะครับผม <laughs> อ่าดูนะครับ นี่ สายทองสูตรกรอบทองสูตรนะครับ สายน่าจะเป็นชุบน้ำทองคำ แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะชุบน้ำทองคำ แปดเปอร์เซ็นต์ มาด้วยนะครับสำหรับสายนะครับ ส่วนกรอบนี้น่าจะเป็นกรอบทองสูตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ เลสป้ายแดงเลยนะครับผม กิฟกิฟเลยนะครับผม อ่า ตรงนี้จะเป็นต่อโค้ดนะครับ ตรงนี้จะเป็นเลข run number นะครับ สวยวิ้งวิ้งเลยนะครับผม โอ้โห ถือว่าสวยงามมากนะครับผมสำหรับหัวเลสและก็เลสนะครับ อ่าสำหรับหัวเลสและเลสเลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับกำลังเป็นที่นิยมและกระแสตอนนี้กำลังมาแรงมากๆนะครับผม อ่า ถ้ามีกำลังทรัพย์หาเก็บไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับผม เพราะว่ารูปแบบของเลสนะครับ อืม หรือว่าหัวเลสนะครับ จะสร้างออกมาในรูปแบบเดียวกับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เพราะว่ารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ตอนนี้คือราคาทะลุ สองหมื่น สามหมื่น ไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นน้องนะครับ ล้อกันมานะครับผม อันนี้จะเป็นรุ่นน้องนะครับ อันนี้ออกวัดพระธาตุเชิงเขานะครับ ออกวัดพระธาตุเชิงเขานะครับ ปี ปีนี้เลยครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ชื่อรุ่นว่าบูชาครูนะครับผม อย่าจำสับสนนะครับ จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ สอง บาท แล้วก็อันนี้ สี่ บาทนะครับ อ่า วันนี้จะมารีวิวประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไงผมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกด ซับสไครบ์ นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ให้ผมทำคลิปวิดีโอนะครับ อ่า รีวิววัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับผม อ่า ยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้คลิปวิดีโออาจจะลงไม่ค่อยถี่นะ สักเท่าไหร่นะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์ เอ่อ โควิดด้วยนะครับ อ่า เวลาจะเช่าหาอะไรอย่างงี้ก็ต้องระวังไว้ ส่วนใหญ่จะนัดรับไงครับ เพราะว่ามันจะอันตรายครับผม เอ่อ นานๆแบบจะเช่ามาสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ลงวิดีโอสักเท่าไหร่นะครับ ช่วงหลังๆนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า ยังไงก็อย่าลืมนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ